เออให้เป็นนี่ลุยให้เป็นแพ้วเผา
พูนพูนพูน
ใจ
เปิดตัวแล้วอีลา
ใจ
อันนี้
แพรวพราวสวัสดีแม่
นี่คือแพรวพราวแสงทอง
หนีไปไหน ข้าวอีนี้นั่นแหละสุดว่าซักนั่นน่ะ
เดี๋ยวมาสั่งใส่ฝนตกใส่มาท่านตากเขาอย่างนี้
เขามาหาผิดนะมีแต่ผู้สาวตัวนี้ มีแต่คนโสดขอเสียงคนโสดนะ จับมือในคนบ่มีผัวทั้งหลายแหล่ ผัวนอนแล้วผัวเมาติ บอกว่ามันเป็นรถแห่เมาสะดอก ขอบคุณค่ะ จ้า เพลงไหนก่อน ปล่อยน้ำเสียหน้าน้องเฮ้ยจับชื่อเพลงกับอะไร แค่นี้ยังก็ปล่อยน้องปล่อยน้องกับว่าสันมา
ไว้น้องใส่หน้าน้ำบอก
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณหลายๆกำลังใจจากพี่น้องแฟนคลับแฟนเพลงรางวัลนำใจยี่สิบบาทหนึ่งร้อยบาทพี่น้อง สนับสนุนให้กำลังใจเมตตาสงสารทีมงานแพรวพราวแสงทองขอบคุณหลายๆที่สละเวลาอยู่เวลานอนเวลาอันมีค่าของท่านมานั่งฟังร้องฟังรำให้กำลังแรงเชียร์แรงใจค่ะเป็นจะไหนด้านหลังขอเสียงข้างหลังแน่ค่ะ ยูฮู อยากมาข้างหน้า
บอสบอส
คนที่อยู่ข้างหลังอยากมานั่งข้างหน้าแต่อย่านั่งตีมามันไม่น่าดู
บอก บอกแล้วอันเดี๋ยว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 
อันใด
ใจเย็นๆเลยใจเย็นๆไปร้านคุยกับหัวหน้าฉันน่ะร้อยคนกับคุยร้อยเสียงเล่าเบาต่อก็ทัน เอาจังที่ซะเอาจังไหนผู้เจ้าพากันไปตกลงกันมาว่าที่ถามอย่างเล่า
อาจารย์ใด
หนึ่งสองสาม
ไอ้มึงคัดคำถามให้แม่แต่คำถามดูดิ
เออ
เออ
ให้ค่ะให้คอยคัดดีแม่
คัดมาแม่เจ้าที่ถามอย่างเจ้ายังรู้เรื่องอย่าง
เอ่อถามว่าอย่าง อ๋อแม่
ว่า
ปันไหนที่มีผัว
โอ้ย
มันถามว่าคำถามจากทางบ้าน
คำถามจากทางบ้าน
สิเอาไม่ให้ยังผัวน่ะนะ
เป็นยัง
เคยมีแหละตัวผัวกะไร
เออ
อย่าไปหาเอาผัว
เออ
โสดก็ดี
เป็นยัง
สีไหนก็ได้
กระบอกเพิ่นไปที่เราว่าผัวยืนอยู่หน้าประตู
เออ
ไปละปักต้มน้อยน่ะบอก
เออ
เว้าด้วยนี่แม่เว้าอยู่นี่
ยายกูหลายจะไปเขาเอากูไปด่ามาอีกในติ๊กต็อก
เออเว้าด้วยนี่จะแพ้ตลกนี่ครับ
เออ
ตลกสาวมีผัวเนาะ
เออ
เออ เออถ้ายังได้แพ้วพ้าวบ่มีผัวแต่ว่าดีเด้มีผัวด้วยค่ะ
อ่านแต่ว่ามีผัวมาอีห้าครั้งมึงไงเนาะกูสูนได้มา บัดน้องหันผัวกับซ้ำเมียให้
เออ
เก็บสุดให้
เออ
บัดกูเฮ็ดเซเวหมาอยู่บัดนี้ ขอบคุณค่ะเอาจากผลงานเพลงนี้ให้เจ้าของ
แม่นยังก็เพียว
เอาไปมาเห็นแล้วบอกเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ยังก็ขา
เอาไปได้จะเอาไปไปจะไหนไป
เจ้าคืองามคือเมียไอ้แท้
ป๋าป๋าไผ่สิบอกเด้อป๋า
ไม่หยัง
คันเจ้าว่าแพ้วเผางามคือเมียเมียหอดเทียนป๋าแต่ว่าแพ้วเผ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 า
เออให้ไปว่าจะเป็นหยังหัวมันสีแตกนั่น
โอ้ย แล้วฉลาดบ่ได้นี่
เป็นหยัง
แต่ลองวางอ้างตัวเมียตัวแม่เขาสี่สี่ดีมาแล้ว เออเอาผลงานเพลงหมาแลกคู่กันบ่ลองกับบ่แม่นแพ้ผ้าหรอว่าเพลงนี้
จากการสร้างสรรค์บริษัทท็อปไลน์มิวสิกไดมอนด์สตูดิโอครับ หมาแรกคุครับ
ขอบคุณค่ะ เออบ่มีเงินกับบายซื่อๆก็ได้ดอกบ่ได้ว่าหยัง ซื้อเบียร์มากินจักแก้วได้เร็ว ครับผมอิหยังก่อน เฮ็ดไหนก่อน โอนก็ได้โอนก็ได้เอามา ใจคนเด้ออย่าเห็นค่าสมา แลกปู อย่าใส่คำสัวดูถูกคนที่อา ผู้นั้นแท้ว่าไอ้หักจริง อายอย่าเก่งเรื่องเดียวใจ โอ้น้องสิแตกตายย้อนคำอายกู หากที่ทุ่มเทไปก่อนใครทั้งโลก จึงอายเล่นสกปรก หลอกทำได้กัน แอบมีเท้ายืนพื้นที่ใจ แอบทำร้ายหัวใจนะเอวัน อยากสิหูนวเป็นอีหยัง ในหัวใจอาย ผลสุดท้ายน้องเป็นได้แค่มาแล้ว อยากสิหู ไอโอนมา ขอ เห็นหัวใจ ทบทวนอีกครั้งแล้วให้หันมาฟังดู ว่าน้องเป็นใคร น้องเป็นผู้ใด ในใจของอาย น้องเป็นผู้ใด ว่าน้องเป็นใคร ใน ใจของอาย
ขอบคุณพี่ขอบคุณน้องขอบคุณทุกความรักความแพงที่พ่อแม่ที่มอบให้ทีมงานแพรวพราวแสงทองครับ
ขอบคุณค่ะ ป้าพี่น้องบ้านนี้มามักมวนแท้
ซ่อนหลายมาเป็นเมื่อยรถแห่ต่อยี่สันดอก
เฮ้ยเป็นรถแห่มาสิยางทันไม่รุ่นสมรุ่นนี่ ขอบคุณค่ะแม่ค่ะขอบคุณนะคะ อบอุ่นหลายประทับใจ ขอบคุณเสียบอมเด้อ หากที่ทุ่มเทไปก่อนใครทั้งโลก ที่อายเล่นสกปรก หลอกทำร้ายกัน แอบมีเท้ายืดพื้นใจแอบทำร้ายหัวใจราเรวัน อยากสิหัวน้องเป็นอีหยังในหัวใจ ช่วยกัน หกชุด สุดยอด อยากสิหัวไอเอาหมดมา บอกเห็นหัวใจอ่ะทบทวนอีกครั้งแล้วให้หันมาฟังดู ว่าน้องเป็นใคร น้องเป็นผู้ใด ในใจของอาย น้องเป็นผู้ใด ว่าน้องเป็นใคร ใน ใจของอาย ขอบคุณค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ